เบื่อว่ะเจ๊
อะไรวะ
ชีวิตมัน simple ไปว่ะ เส้นมันนิ่งไปหน่อย ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอะ ใช้เงินก็แล้ว ซื้อรถก็แล้วช้อปปิ้งก็แล้ว
จริง
เหนื่อยว่ะเจ๊
กระเป๋าเจ๊ก็ซื้อทุกใบแล้วนะเป้ย
ทุกใบเลยเหรอโอ้โหโคตรรวยเลยอะ
ทุกใบ ซุปเปอร์คาร์ก็มีทุกคัน
โอ้โห
คือแบบพูดจริงๆนะขับจนแบบไม่อยากนั่งเบาะแล้วอะอยากคล่อมเกียร์แทนอยากคล่อมเกียร์แทนแล้วอะ มันไม่ไหว
เข้าใจเป็นเหมือนกันชนหน่อยชนหน่อยเออธุรกิจเลี้ยงเบอร์ที่บ้านกำลังอู้ฟู่อะดิ
นึกออกไหมเอ้ยมาเลยเออ คือเจ๊ทำเบื่อเจ๊ทำเบื่อเลยทำเบื่อมากเอาจริงตอนนี้ที่เรานั่งกินกันอยู่เนี่ยเปิดเหล้าเปิดให้แบบ
ทำโอ้โห
member เปิดให้ตายไปเลย member ตายไปเลย
เออ
ก็เงินยังไม่หมดนะเอายังไงนี่เอายังไง
ก็ มันไม่ไหวแล้วว่ะ
แต่เรานั่งกินสองคนมามันน่าเบื่อนะ
ใช่ไง
เอางี้ไหม
อะไรไม่เอานะแล้วอย่าเล่นอะไรแผลงๆขอร้องเลยเพราะว่านี่ใจไม่ดี
เจ๊เรียกมาแล้ว
เรียกอะไร
เด็กเอ็น
ว้าย จริงปะเนี่ย
จริง เจ๊จะใช้ให้มันหมดเลยเงินทั้งหมดสามร้อย สี่ร้อยล้านเนี่ยเจ๊จะเจ๊จะทุ่มให้กับเด็กผู้ชายสองคนนี้
วาย
ของเขาดี
เอาตัวท็อปนะถ้าจะมาเป็นตัวลองๆนี่ไม่ชอบนะนี่ไม่ได้นี่ไม่ชอบคนแตะตัวมันเสียวมันเสียว
เจ๊ แต่เจ๊โทรบอกแล้ว
เออ
เจ๊ประภัยเจ๊ประภัยเขาเป็นเจ้าของเจ้าของเด็ก
เอ้ย
เออเป็นโมเดลลิ่งมาละมาละเตรียมตัวมาละเห็นเจ๊ประภัยบอกว่าเออแล้วเป็นเด็กหล่อแล้วแบบ
เรามายังมาหรือยัง โอ้ย
กับ
What up?
หนูออกไปลูกหนู พี่เอาเหล้าหน่อยแบบโซดาอะไรอย่างเงี้ยเติมมาให้หน่อยนะ
เออ
เจ๊คุยละ
เจ๊ครับ
ใช่เออ
เจ๊คุยละ
เจ๊ครับ อันนี้เจ๊เรียกเด็กเอ็นใช่ไหมครับอ่าฮะอ่าฮะ
ปากมันเป็นเฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยอะไร
ฮิปฮอปไหมครับเจ๊
อะไรนะ
ฮิปฮอปไหมครับ เจ๊เรียกเด็กเอ็นใช่ไหมครับ ผมไหมครับ ผมดอลลาร์ครับ
เอ้ย
เฮ้ย
yeah
ชื่ออะไรนะ
ดอลลาร์ครับ
โอ้โห
สกุลแพงด้วยอ่ะโอ้โหตาถึง
ไอ้ใช่คนที่เจ๊เรียกอะเจ๊ประภัยมาหนูโมเดลลิ่งเจ๊ประภัยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ก็เจ๊เรียกผมดอลลาร์ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยมัน
ก็เจ๊บอกว่าเจ๊อยากได้แบบทางแบบฮิปฮอปพันพุทธนะผมก็จัดให้เลยครับ
มันก็ใช่ที่เจ๊อยากได้หนูเต้นเป็นไหม
ผมทำไมผมจะเต้นไม่เป็นล่ะครับ
เออขอดู step หน่อยมา
อ่ะเราดูดู step
เนี่ยครับทำไมผมจะเต้นไม่เป็นล่ะครับ
ปึ๊บ
เนี่ยครับ
ขอโทษนะมึงกายภาพเหรอหรืออะไร
เนี่ยครับ เจ๊
เต้นสิเต้น
มันทาง b-boy อะเจ๊
อ๋อบีบอยบีบอยอันนี้
ทาง b-boy มันจะอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
เออเออ popping อยู่ popping ไงปึ๊บปั๊บปึ้งโอ้โหปึ๊บปั๊บปึ้งโอ้โห
เนี่ยครับ เนี่ยครับ เจ๊มันทาง b-boy อะครับ มันแบบ
โอ้ยเมื่อกี้
ทำไมอะครับ
คอย
เมื่อกี้ที่กูได้ยินเสียงก๊อฟเสียงไม้หรือเสียงเข่า
เสียงเสียงศอกครับเจ๊
สอง
ก็อยากเจ๊อยากชอบฮิปฮอปผมก็จัดให้แบบฮิปฮอปนะครับอ่ะฮะ
เออ
เจ๊ เรียกผิดแล้วล่ะเช็คไลน์ใหม่ที่มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
แต่เจเรียกมาสองคนนะ
หรอ
เออเจเรียกสองคน
อ่ะคนที่สองอาจจะดี
หยิบเลยไอคนนี้กูว่า
Hey, what up?
What up? What up? What up, friend?
What up, Paris?
What up, hey?
Yeah, yeah, what up, hey?
What up, hey?
What up?
What up, Jay? Hey, what up? What up, Jay?
Hey.
Yeah. Yeah. Hey, what up?
Yeah, yeah.
What up, Pink? Yeah, Pink.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
Yeah, yeah. What up?
ผิดผิดเจ้าเลย
What up, what up, what up, girl?
Yeah.
Yeah, เจ๊
Yeah.
ไอ้เป้ยกูกูโทรไปผิดหรือเปล่า
ผิดแน่ๆต้องมีอะไรผิดพลาดเราเจ๊
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคะ
Paris ครับ
โอ้โห
Paris, yeah, yeah.
โอ้โหหน้าเผารัดมาก
Paris. Hey, yeah, don't bully Jay. Yeah, don't bully.
แน่โอ้โหโคตรจะมาร์ทโมเซล
Don't. Don't bully Jay, yeah.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ๊แป๊บนึงนะเจ๊
เจ๊ กูจะว่า
ไอ้ปารีสพูดที่อะไรบ้างนะฟังไม่รู้เรื่องเลย
Don't bully Jay.
ดอน
อ๋อ
เออ
ดอนบูลลี่เจ๊
Don't bully.
อ๋อ yeah yeah yeah
Yeah, yeah, yeah.
หนูว่าต้อง
ให้เขาเต้นไหม
เต้นทำ
อันนี้เขาบีบอยเราเต้นยังไง
เออ
ลองดู
ไปเพื่อน
ทรงนี้ขอ
เฮ้ยปารีสโชว์ให้เจ๊เขาดูหน่อยว่ะเจ๊แล้วเจ๊เราดูผลงานนะ
มึงนี่ชอบพูดใกล้
เอาดิเพื่อน
เต้นอะไรวะ เต้นอะไรวะเดี๋ยว
<laughs> อะไรก็หนูเต้นเป็นไม่ใช่เหรอหนูฮิปฮอปไง
เออ
ฮิปฮอปเขาโยกน้อยเจ๊
จริง
เขาโยกไงเขาโยกน้อยเขาทำไง
ฮิปฮอป
เออ
เนี่ย
อ่ะถ้า
เจ๊ไม่
เจ๊
เจ๊ผมถามจริง
มึงนี่มึงเหมือนใครรู้ไหมซิงมูจะยังกี้แม่ติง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 
เออ เออ เออนี่ท่วงท่า
โยกน้อยไป
โยกน้อยเจ๊ฮิปฮอป
ผม
เจ๊เจ๊เจ๊ฉันชอบนี่มากเลยอ่ะ
ยังไง
ลีลาด
ลีลาด
ใช่
นี่
เอาไปลีลาด
เพราะว่าท่าทางเขาน่าจะลีลาดได้
ชอบอ่ะเจ๊
อืม
เต้นเองนี่เต้นเองนี่เจ๊
ฮิปฮอปมันต้องก้าวร้าวหน่อยวะเจ
ใช่ใช่
๊ แบบทรงแบบแบดอ่ะ
เอางี้ร้องเพลงให้เจ๊ฟังอ่ะร้องเพลงให้เจ๊
เออ
ได้ดิประจบปุ่ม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 ชักปุ่มชักปุ่ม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 
ฟังได้นะ เดินแป๊บนึง
เอ้ยดอลลาร์เป็นหอบปะเนี่ย
ชีตให้อ่ะชีต
เฮ้ย ไม่ใช่ปารีสกูเรียกชื่อตัวเองมั่วซั่วแล้ว
ชีต
ปารีส
สรุปมึงใครเป็นใครวะเนี่ย
ปารีสเป็นหอบปะเนี่ย
เออ
ชีตชีตไงชีตชีต
เออ yeah
ได้แค่นี้
อ่าฮะ
แต่ว่าเจ๊มีเงินเป็นปึกเลยถ้าเกิดมีแบบว่าเออคำคมแซ่บๆอีกสักหน่อยนึงเจ๊ให้
เออ
เจ๊
ได้ดิเฮ้ยได้ดิได้ดิ
ผมว่าจริงๆพุ่งกลับมันได้ได้แล้วเจ๊ ตอนนี้คิดไม่ทันแล้วเจ๊
เจ๊ เจ๊อย่าลืมนะว่ามันมี Secret Scene อีกรอบนึงนะเจ๊
ใช่ใช่
ได้
เจ๊เก็บไว้บ้างนะ
เจ๊
แต่เจ๊ไม่เอาแล้วสองคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ตรงปกเป้ยโชว์รูปสิ
ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลยนี่ไม่ยอมนะแบบมาอะไรอ่ะโอ้โห
ไม่ตรงไหนเจ๊ไม่ตรงไหน
เนี่ย ตรงไหม
ไม่ใช่ปะ ปารีส
นี่ปารีส
นี่
ไม่ปารีสเลย
อันนี้ปลาอันนี้ปลารีบไงเจ๊รีบไง
ก็โอ้โห
อ่า
อย่าขึ้นรถไฟไม่ทันไงเจ๊
อันนี้ก็คือไม่ใช่แล้วดอลลาร์เธอคิดว่าเธอใช่เหรอ
เออซิกแพคอยู่ไหนอะหลอกลวงหลอกลวง
กล้ามท้อง ท้อง โอ้โหแล้วหัวนมชมพูด้วย
โอ้โหโคตรจะเซ็กซี่
เจ๊ชอบผมผมเหรอ ไม่ได้รีทัชนะอันเนี้ย
กลับไปเลย
กลับไปไหนอะเจ๊
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เจเรียก
เจ๊ขอโทษนะเจ๊ไล่ผมสองคนได้ไงก็เจ๊เรียกมาผมก็
ทำไม
เออ
รับงานเจ๊เพราะผมก็เห็นรูปโปรไฟล์เจ๊ไง
ทำไมแล้วโปรไฟล์เจ๊เป็นไง
เออ
อ่ะเดี๋ยวมึงมึงเห็นรูปโปรไฟล์เจ๊ยัง
ยัง
เปิดดู
ไม่เห็นเลยว่ะดอลลาร์
เนี่ยเจ๊ดูดิ
อุ๊ย
เจ๊ดูดิเจ๊ดูมึงดูรูปเจ๊ดิ
โอ้โหรูปนั้นก็ไม่ตรงปก
จริงเนี่ยเจ๊ดูรูปเจ๊ดิ
อ้าวเจ๊สวยอยู่
เออ
เจ๊เนี่ย นมเท่ามะพร้าว
ไม่ตรงปกก็กลับไปเลย
ไม่ผมไม่กลับอะเจ๊จะกลับได้ไงเจ๊ยังไม่ตรงปกเลย
ทำอะไรก็ทำไม่ได้สารล่างเอ็น
จ่ายจ่ายตังค์มาก่อน
เอ็นอะไรก็ไม่รู้เอ็นเอ็นหมูเอ็นหมาไม่ได้เจไม่ต้องจ่ายนะกลับไปเลยกลับกลับกลับ
เออเออเออกลับไปกลับไป กลับไป
เจ๊เจ๊ขอค่ารถต้องคนละพันสองพันผมกลับแล้ว
ไม่โอเค
เอาเอาแบ่งกันห้าร้อยแล้วก็กลับไป
โอ้ให้น้อย
โอ้ยขออีกพันดิเจ๊
โอ้ยนั่น พอ
เมื่อกี้เห็นหัวนมแล้วถ้าไม่เห็นหัวนมมาพันเดียวได้
ใช่
เอาไปนี่ถือว่าหัวนมชมพูนะ
เฮ้ยไปเว้ยปารีส
ไอ้และตัวนู้นไม่โชว์อะไรโชว์อะไรนิดนึงไหม
ดูไปเจ๊ก็ไม่ชอบ
อ่าอ่า
วันหลังเรียกเจ๊ก็ดูปกดูปกอะไรเรียบร้อยแล้วเจ๊เจอกันมาด้าเออเย่
Yeah, see you, Jay.
เอ้ยไป เว้ยปารีส
See you. Yeah, thank you, Jay.
ไปของ เรา
Thank you, Pink. Yeah, bye bye.
เจอกันค่ะเจอกันเจอกัน
เย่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 
Yeah, เสาร์อาทิตย์ yeah.
เจน
วันหลังไม่โทรแล้วนะไอ้เจ้านี้เอเจนซี่อ่ะ
ไม่ได้ อัมพรเรียกอัมภัยไม่ได้เลยต้องเลิกคบกันแล้วนะ
เออไม่ ไม่ไหวเหนื่อยมากเงินแล้วนี่
ครับครับนักแสดงรวมกันใหม่คุยกัน
เจ๊ เจ๊
จัดหัวนมชมพู
เจ๊อย่าให้โชว์หัวนมบ่อยอายเขา
มึงเล่นไม่ไม่เดี๋ยวดูพวกกูเล่น
ฮะ
เดี๋ยวดู
เอาเหรอ
ฮิปฮอปเหรอฮิปฮอปเหรอ
อีพ็อป
งั้นเดี๋ยวกูเป็นคนเรียกเด็กเองนะ
เดี๋ยวมึงดูงานเดี๋ยวมึงดูงานพวกกูสองคน
ได้
สลับ
ได้ได้ได้ไปเว้ย เฮ้ย วันนี้มาเที่ยวเว้ยดูดงดูเด็กหน่อยเฮ้ย
โห
เฮ้ยตรงนี้ได้ปะวะ
เฮ้ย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 
น้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
พุ่งกลับเขาเล็งอยู่
เอา
ปล่อยเขาดีกว่าปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า
เอา จะไปหักหน้าเขางั้นได้ไงเล่า
โอ้โหแม่งเดินบีบอยู่คนเดียวเลยเอ้ยอ่ะเข้าจี้เข้าจี้อย่างเดียวเลย
เราสองคนไม่บิ๊บเลยเหรอ
เราไม่ได้บีบเลยไม่มีเลยนี่เข้าคนนี้อย่างเดียวเลย
โอ้แย่แล้ว
พี่ก็ลองก่อนสิ
อุ้ยนี่มาสองคนเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้พี่ขออนุญาตนั่งโต๊ะข้างได้ไหมครับ
หรือพี่จะนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ
อ่าแก่งด้วย
อุ้ย เฮ้ย ไปแล้วปล่อยน้องไปเถอะ
โอเคโอเค
จะไปคุยกับมันไม่ได้แล้วเพราะว่า วันนี้ กูเรียกเด็กมาแล้ว
จริงเหรอ
เออนี่นี่นี่มึง บวมดูก่อน นี่ เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
เงินบำนาญแม่กู
เอาเงินประมาณเอาเงินประมาณประมาณมาเที่ยวเลยเหรอ
แบบใช่เงินบำนาญแม่กู
โหเอา
มึงจำโมเจ๊ประภัยได้ปะ
โมเจ๊ประภัย
ที่เมื่อก่อนเราเที่ยวกันไง แหมที่เมื่อก่อนนี่มึงยังชวนกูไปปั๊มนาเกลืออยู่เลย
อ๋อ อ่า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 จำได้จำได้แล้วมึงเรียกมากี่คนอ่ะ
เออ เรียกมาสองคน
เฮ้ยโอ้โห
จับเลย
ใช่อย่าบอกนะว่าใช่คนเนี้ย
ไม่รู้ว่ากูเรียกมามายังอ่ะ อุ้ย
โอ้โหติงนัง
เอ้ยมาใช่ปะเนี่ย
ใช่ปะวะ
ใช่ปะ เอ้ย น้อง
สนุปด็อกด้วย
เอ้ยไอ ส่งกัญชาลูก
พี่เรียกเด็กเอ็นมาฮะ
พี่เรียกเด็กเอ็นแต่หนูว่าเป็นเด็กเมาหนูไม่ได้น่าใช่ใช่เด็กเอ็น
ผมเด็กเอ็นฮะ
เหรอ
ฮิปฮอปฮะ
เจ๊ภัยเหรอ
จากจากโมเจ๊ภัยปะเนี่ย
ใช่ฮะ
ชื่ออะไรลูก
ดอนหวายฮะ
ดอนหวาย ไหนมาใกล้ๆสิลูก ขอโทษนะ หนูเป็นที่พ่อหรือเป็นสันนิบาตลูก
กูจะถึงเนี่ย
เวลาเดินนะฮิปฮอปพี่ไม่รู้จังหวะไง
เหรอ
พี่จังหวะ เยอะ
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่เรียกกับหน้าตาไม่ใช่แบบหนูเลยสวยกว่าหนูเยอะเลย
อะไรฮะ
หน้าตาสวยกว่าหนูเยอะเลย
พี่เรียกคนนี้แหละ
ไม่ใช่
พี่ฮะ
คนที่พี่เรียก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คนคนที่พี่เรียกไม่ใช่คนนี้เขาไม่ศัลยกรรมเลยลูกจมูกก็ไม่ได้ทำตาก็ไม่ได้ทำคางก็ไม่ได้ทำลูก
อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำฮะ
เหรอ
ฮะหมอทำหมอทำฮะ
เหรอ
หมอทำให้
พี่ฮะพี่ฮะ
เออเป็นไร
ช่วยด้วยบัตรบัตร เก่งบัตร เก่งบัตร พี่ฮะ
ไหนๆก็มาแล้วมีมีความสามารถโชว์อะไรพวกพวกพี่หน่อยมา
เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหม
เต้นเป็น
เต้นเป็นไหมเนี่ย
เต้นเป็นฮะ
เต้นไหนลองเต้นให้พี่ดูหน่อยดิ นี่นี่ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกแดกด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกแดกเอางี้อ่ะหนูเอาสองพันกลับบ้านไปลูกไป
เออพี่ให้ง่ายอ่ะ
ไม่ใช่
พี่ชอบเพราะคนให้ยากอ่ะพี่
กูกูว่ากูต้องโทรด่าไอ้เจ๊ไผ่หรือส่งตัวอะไรมาให้กูวะเนี่ย
หรือว่ามีอีกป่าวะมึงเรียกมาสองไหมเหรอ
เรียกมาสองแต่ว่า
เพื่อนผมรออยู่ฮะ
จริงไหมเนี่ย
กับพี่เรียกกี่คน
เฮ้ยเฮ้ยอีกคนมาแล้วโอ้โหเดินเบี้ยวมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ Hey bro
เฮ้ย hey hey what's up bro
Hey bro
oh yeah ไอ้เฮ้ยหนูหนูเอ้ยเออหนู
นะเด็กเต้นฮะ
หนูขอโทษนะ ใครสั่งน้ำแข็งมาให้มันมาสั่งน้ำแข็งมาเนี่ย
ไม่เด็กส่งน้ำแข็ง
เด็กเอ็นครับพี่เด็กเอ็นครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ไมเคิลครับ ไมเคิลครับ
คิดเมื่อกี้เลย คิดเมื่อกี้เลย
ชอบชอบจังหวะถามแล้วมึงคิดก่อนอ่ะชื่ออะไรครับ ไมเคิลครับ
ไมเคิลครับ ไมเคิลครับพี่
เหรอไม่แต่พี่เรียกผู้หญิงสองคน
เออ
ไม่มีฮะ
ในรูปอะพี่เรียกผู้หญิงสองคนอีเจ๊ประภัยเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวส่งสองคนมามาเอ็นพี่วันนี้เพราะวันนี้พี่เอาเงินบำนาญแม่มาเที่ยว
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าเบี้ยวนะพี่
เออใช่อันนี้เบี้ยวนี่บิดนี่
ไม่ได้ บิดนี่
มึงบิดนี่
พี่พี่ไม่ได้บิด
ไอ้มึงบิดนะ
พี่พี่ยังไม่ได้บิดเลย
มึงบิดหรือยัง มึงบิดหรือยัง
หนูหนูกินอะไรมาเนี่ยหนูกิน
พี่ไม่ได้นะครับ
ใจเย็นหนูเคยรับงานไหมเนี่ย
เคยครับ
หนูทำอะไรได้บ้างเนี่ยพูดบอกพี่สิ
ผมเต้นได้ครับผมเอ็นได้ครับ
เต้นอีกแล้วเหรอ
เต้น
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
เต้นโชว์พี่ดูหน่อยไมเคิล
เต้นโชว์หน่อย
ตึมตุ่มตึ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 มนี่ตึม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 
แฮะ
ออกฉากตลกเลยออกฉากตลกเลยออกฉากตลกเลยตึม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 
เฮ้ยมันจะ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยบ้ามัน
แล้วก็กลับด้วยดิ
ตึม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 
เดี๋ยวตะคิวแดกนะ
ไมเคิลไมเคิลพี่ขอโทษนะเด็กๆปั่นสำล้อป่ะลูก
ดูเชี่ยวชาญจังเลย
น่องปูดสุดๆเลยอ่ะ
ตะตุ่มปวดไปหมดเหรอพี่
ไม่แล้วหนูเดี๋ยวก่อนนะ น้อง ไม่ตรงปกเลย
ใช่
น้องไม่ตรงปกเลยเดี๋ยวพี่จะโทรด่าเจ๊ภัยสองคนพี่บอกว่าเอาหญิงมาสองคนนี่หญิงหนึ่งชายหนึ่ง มันผิดแล้ว
ไม่ได้ด้วยดูสภาพไม่ได้ด้วยไม่รู้จะจ่ายยังไง
อ่ะเดี๋ยวพี่
สภาพอะไรพี่
อันนี้นี่พี่เปิดรูปให้ดู
พี่เดี๋ยวหนูเอ็นเอ็นพี่ก็ได้นี่พี่ มึงเคลียร์มึงเคลียร์เพื่อน
มาใส่กูกูเล่นจริงอยู่แล้ว คนอย่างกูไม่มีถอยหรอกคนอย่างกูไม่มีถอยหรอก มาสิมึงเข้ามาอีกมึงก็โดนอีกอ่ะ
แล้วอีเนี่ยไม่รู้ว่าเจอของจริง แม่งช็อกเมื่อกี้ จังหวะที่มึงมันช็อก มันช็อกมันเดินถอยออกมาเลยหนู
จะมาเถียงว่าไม่ตรงปกได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อันไหนเราชื่ออะไรนะ
ดอนหวายค่ะ
อ่ะมึงดูรูปดอนหวาย
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
อีกคนชื่ออะไร
ไมเคิล
ไมเคิล
นี่ไม่เหมือนตรงไหนฮะ
อีไมเคิลมึงดูรูปมึง
ไม่เหมือนตรงไหนฮะ
โคตรจะเป๊ะสเก็ต
เออ
เอียงเก้าสิบ
โคตรจะเป๊ะ
โคตรจะเป๊ะสเก็ต
รูปอาจจะ โฟร์ if แต่ตัวจริง โฟร์ เอส ครับ
แต่กูเห็นมึงมองสคริปต์อยู่นะเมื่อกี้
น้องชายติดกาวน้องสาวติดเกมฮะ
นี่น้องไปเอาตังค์ไปแล้วกลับบ้านไป ไปเอาตังค์ไปแล้วกลับบ้านไป
โอ้ยสองพันเนี่ยฮะ
ไปเซฟหน้าลงบล็อกขี้ไปเลย ไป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 ให้หมดเลย
โอ้ได้ไหม
ไปกลับไปกลับไป
ทำไมผมไม่มี
ตุ้มตุ้ม
อยากโดนแถมบ้าง
อ่ะไปเข้าไป
ไปพี่อาร์ต อืม
ไปนะฮะไป
ไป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 
ตึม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 
กูว่า
ตึมตึม
รอบ
ตึมชอบเหรอฮะ
กูว่ากูว่ารอบหน้านะ บล็อกเบอร์บล็อกไลน์อีเจ๊อภัยดีกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ได้นะโมนี้ไม่ไหวว่ะ
ไปโมนู้นดีกว่าไหม
ใช่
เออ
ไอ้หนูลูก
ไอ้หนูลูก สู้ไหมลูก เอางี้เดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเหล้าแล้วกันเอาโห เอาโห โอ้โห
แม่งโคตรชัดเลย แม่งโคตรชัดเลยโคตรโคตร
โคตรชัดเลยไอ้เหี้ยถึงโต๊ะคัดเลย
โอ้โห
มันมีคัดตั้งแต่ประตูแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยอาร์ไอ้เหี้ยทำงานด้วยไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้เลยแต่ไม่ได้เลย
ถึงโต๊ะคัดเลย